สวัสดีค่ะทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็ใส่บุญมาตะกร้าใหญ่เลยค่ะ <laughs> อาหารสดสำหรับทำพรุ่งนี้ใส่บาตรพรุ่งนี้ให้อาจารย์ หมู่บ้านเลิศบน หมู่บ้านเลิศบน อันนี้พี่บินสวัสดีค่ะ <laughs> ดอกไม้สวยงามไป เข้าบ้านกันค่ะตามมา ตามมา นี่เขาเรียกดอกอะไร เหมือนดอกบัวตองเนาะ หันหน้ามาหน่อยจะถ่ายให้นี่เพื่อนบ้านเรา คนเพชรบูรณ์เหมือนกันนะ อยู่ที่ไหนนะ ศรีเทพ
หนองแดงอ่ะแต่ก่อนแล้วก็
ฮะ
ยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่
ยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่อภิรพานะ
สายไหน
อภิรพา
ช่องไหนฮะ
อภิรพา
อธิราคา
อภิราภา
เก่ง แบกเป้
ฮะ
พาลุย
โอเค
นะ
<laughs> คุณเป็นป่ะ
ผมนะครับ
ยูทูบเบอร์ป่ะ
แต่ผมป่วย
อ๋อเหรอเป็นอะไรคะ
ครับแขนไม่ได้
อ๋อเหรอแล้วทำงานอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะป่วย
เหรอเป็นคนที่ไหนคะ
คนกรุงเทพ
เหรออู้
แล้วก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
เหรอคะ
ไม่ใช่ต่างจังหวัดแล้วคือบ้านเราอะ
แล้วตอนนี้มีรายได้อะไรล่ะบ้างล่ะทำอะไรทำอาชีพอะไรคะ
อะไรฮะ ไปพุน้ำร้อนไหม
ฮะ
คืออยากไปพุน้ำร้อนไหมอยากไปเที่ยว
ไปทำไม ไม่
ถ้ำ
ไม่ชอบไปจะแนะนำว่าซื้อป้าแสงนะแต่มีดูมีสมุนไพรชนิดหนึ่งถ้าคุณป่วยคุณเจ็บเนี่ยมันกินได้แต่ราคาค่อนข้างแพง
นะ มาคุยกับผมได้ผมมีช่องผมมีช่อง
1,300 1,300ราคา1,300
โอ้
มีที่บ้าน
คง <chuckles> ไม่ไหวแล้วครับผมผู้ป่วย
ถ้า นั่นน่ะสิถ้าป้าแสงมีก็จะให้คุณกินได้หรอกแต่นี่ว่าเราต้องกินต้องใช้ใช่ไหม
ขอไลค์ไปสักไลค์หนึ่งก็
น่า
ยูทูบเบอร์เก่งแบกเป้
ใช่
พาลุย
อ๋อ คุณชื่อเป้เหรอ
ไม่ใช่ฮะ
เป้ไหน
ช่องผม
ช่องเป้เหรอเป้พาลุยเหรอ
เพื่อนผมแล้วก็ผมเองตามกัน
เหรอ ดันให้หน่อยดิอภิรพา
ผมทำมาตั้งแต่ก่อนมียูทูบเบอร์อีกนะ
เหรอแล้วทำไม
ผมทำกับลูกสาวผม
เหรอแล้วมันไม่ work เหรอ
ไม่ก่อนเล่นกันเฉยๆ
อืม
ไม่พอ โซเชียลอะไรมันเข้ามามากยูทูบเบอร์เขาก็
อืม
เริ่มมีรายได้
แล้วทำไมเราไม่ทำเหมือนเขาล่ะ
การเดินทาง พันไลค์ พันไลค์พันกดสับตะไคร้นี่ได้เท่าไหร่ 300 3,500นะ
ก็ถ่าย ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่นี่น่ะ
ค่าเดินทาง
อ่า
ทำคลิปแต่เราต้องทำคลิป ส่งให้เขาตลอด
เหรอ เอาชื่อเข้ามาดิ add ไลน์เอามี
อะไรมีฮะ
ไม่มี
วิจิรดิต
กระดาษไหม ไม่มีนามบัตรป้าแสงหมดเพราะว่า
วิเชษจิรดิต
เอาปากกามาเขียนดิมันจะจำได้ไหมล่ะ
แล้วก็ผมก็จะมีปากกาไหมล่ะ
เอามากระดาษมา
แล้วมีกระดาษไหม ไม่รู้อะมีแต่กระดาษตังค์
อ๋อกระดาษตัง
เขียนใส่ตังค์ก็ได้
เอาใส่ตังเหรอเดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอลงทุนขนาดนั้น เขียนมันเขียนได้เหรอ
ได้
โอเค
ลงอักขระได้
คุณจับกล้องให้ป้า
ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
หมุนมา
ไม่หมุน
ผมหล่อปะ
หล่อสุดหล่อสุดหล่อ
โคตรเท่เลยนะ
โคตรเท่เลยโหสุดเท่เลย เราเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนี้เขียนได้เหรอ
ได้ฮะเอาช่องเขียนช่องมาก็แล้วกัน
ช่อง โอ้มันไม่ใช่ไม่ได้
ช่องยูทูบอะ กระดาษมันไปไหนหมดวะ
เออเดี๋ยวถือไว้ก่อนได้ขอกระดาษคุณคะ
อา
คุณ
เออถามพี่เขาถามน้องเขาก็ได้
ขอกระดาษแผ่นนึง ขอกระดาษแผ่นนึง
ครับเข้าบริเวณ
โอ้
สถานที่
น่าจะมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราค้นดูก่อน น่าจะมีอยู่น่าจะมีอยู่กระดาษเรา
เขียนชื่อแอด มาก็ได้ครับเดี๋ยวผม search เข้าไปเอง
ได้อยู่เลย search ไปตรงไหนล่ะ ตรงนี้ไง
ก็ถ้าไม่ add แล้วผมก็ search เข้าไปอะแต่ของผมคือ W E E
ฮะ
J
อะไรนะ
ผม W
ได้แล้วไม่เป็นไร ป้าได้แล้ว
IDY
คุณแอดของป้าไป
เจอเดี๋ยวจะเจอช่องผมเดี๋ยวจะเจอช่องยูทูบอีกมากมาย
เชื่อนั่นแหละลุ้นให้หน่อย
W วิเชษฐ์ธีรดิตอะ
มาพี่ละพาก่อนเอาพี่ละพาไปก่อน เอาพี่ละพา
ได้เลย
ถ่ายให้เห็นด้วยดิท่านถ่ายที่ไหนล่ะ
<laughs>
ถ่ายให้เห็นหน้าเราดิแล้วถ่ายมาข้างหน้าดิ
น่านั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋ออาครับผม
YouTube เราเพิ่งเปิดเอง
080
080 421 2682
บางคนเขาก็ไม่รู้นะว่าเราเล่นอะไรกัน <chuckles>
ป้าแสง ใช่ ป้าแสงชื่อจริงอภิรดีอภิรดีผลชีวิน
เขางง โอเค
อภิรดี
ได้อยู่ เดี๋ยวมันจะขึ้นเข้าไปขึ้นใน
ผลชีวินโอเคอันนี้เบอร์ของช่าง
address ผม
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์08895488คุณนัท อันนี้ไม่ใช่นะโอเคยินดีได้รู้จักจะได้มีรายได้ด้วยกันเนาะ
ผม
อภิราภา
เขามีรายได้ไปแล้วล่ะแต่ผมอะยังป่วยอยู่
เหรอนั่นแหละเราก็ถ่ายคลิปของเราไปเรื่อยๆแล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหน
ครับผม ผม คนจริงๆอะผมอยู่กำแพงแต่ผมมารับราชการอยู่กรุงเทพ
เหรอแล้วตอนนี้รับราชการไหม
แล้วก็ผมไม่อยู่ ผมป่วยผมก็ต้อง กลับมาจาก
ป่วยแล้ว
รู้จักพุน้ำร้อนไหมครับ รู้จักไหม
สระบุรีสระบุรีเหรอ
พุน้ำร้อนกาญจนบุรีอะ
ไม่รู้จักคุณเคยได้ยินชื่อ
นั่นแหละฐานที่ตั้ง ปฏิบัติการการทำยูทูบเบอร์
เหรอ
จริง
โอเคมีโอกาสได้ไปนะ
ไป
ดีกว่าป้าแสงจะได้ไปด้วย
ไปเลยไปไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลย
เออ
ไปหมออ้อก็อยู่งั้นแหละ
แล้วโอเคเลยเอาไว้รอให้ลอยอังคารลุงก่อนนะเพราะว่าลุงเพิ่งเสียไป ลุงเขารับราชการอยู่กระทรวงศึกษาเป็นข้าราชการบำนาญเพราะว่าทำงานเอ้ยทำบุญ50
อ๋อ ครับ เสียใจด้วยครับ
วันวันที่7 มีนา
ผมก็เอาของไป ทำปริวาสกรรมแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีอยู่
อืม
เนี่ยจะกลับแล้ว
อืม
ป่วยด้วยอะไรด้วย
เหรอโอ้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะแล้วกลับยังไง
ก็เดินทางกลับเดี๋ยวเพื่อนมารับเอง
อ๋อเหรอคะเพื่อนยังดีว่ามีเพื่อนคุณโชคดีนะมีเพื่อน มีเพื่อนแท้
เพื่อนมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นกันแล้ว
โอ้ดีมากเลยเพื่อนแท้เพื่อนแท้เพื่อนแท้คุณชื่ออะไรล่ะ
50กว่าปีแล้วมั้ง วิเชษฐ์ครับ
วิเชษชื่อจริงล่ะเออชื่อเล่นอ่ะชื่อเล่นอ่ะ
จีรดิต ชื่อเล่นคือวิทย์
วิทย์เหรอ
วิทย์
วิทย์วิทยาศาสตร์อ่ะ
W ก็ลูกสาวเอาไปใช้
อ๋อชื่อวิทย์เหรอชื่อวิทย์ W
WIDY
I D Y วิทย์วิทย์อ๋อมันหมายความว่าวิทย์อ่ะ
วิทย์ วิทย์
วิทย์น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะวิทย์โอเคยินดีรู้จักนะสุขสันต์
อ่าใช่ครับผม
Happy New Year ยินดีรู้จักแล้วก็
ครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะเป็นปกติโดยวัยอย่างน้อย
ยูทูบเบอร์ด้วยกัน
ใช่อย่างน้อยมีตังค์มาซื้อโดกุดามิให้ราคาพิเศษเลยโอเค
น่าตรงไหนฮะ บอก
มี
บอก
อยู่
บอกไอ
ฮะ
ไอ้
เดี๋ยว
location มาเดี๋ยวจะได้เข้าช่องผมก็ได้
ไลน์ ไลน์ ไลน์ไลน์44/46นี่อยู่บ้านเลิศ
44/46
หมู่บ้านเลิศอุบล
โอเค
อ๋อเข้าไปมันจะเห็น add ไลน์เดี๋ยวป้าเขียนให้รายละเอียด add ไลน์เข้าไปอภิรดีผลชบิน 0 040
อ๋อบอก ตาผมเสียนะ
เหรอ
ข้างหนึ่ง
เหรออืม
มันบวกกันไม่ได้ผมโดนกระสุน AR
อ่าเหรอโอ้ ทนสู้สู้
กับกะเหรี่ยงฝั่งกะเหรี่ยงทำจรยุทธ์
ใจเข้มแข็ง ใจเข้มแข็งเอาไว้ใจสู้สักอย่างชนะไป50แล้ว
เสียจริง
เหรออืม
ทำอะไรได้
อืม
มีข้างขวาได้อย่างเดียว
ดูแลสุขภาพอย่างดี
ผมต้องใส่แว่นตลอดเพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บ
อืมใช่ใช่อืม แสงมันพร่า
มันจะเคิร์ฟเข้าไปหมดเลย
ใช่ใช่แสงมันพร่า
ภูมิภาคผมมองมันไม่ได้เลย
โอเคยินดีรู้จักเนาะ
ผมเป็นตชด
ค่ะอ๋อเหรอ
ฝั่งชายแดน
โอ้ยินดีได้รู้จักคลิปนี้ปิดแค่นี้ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์พี่ดาภานะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้